จะให้ดูท่าพฤกษ์ทีวีนะ จะเต้นยังไงระดับแรก เพลงพฤกษ์ทีวี กางขาออกมา ตรงซ้ายแล้วก็ตรงขวา แล้วก็ย้อนหลังไปถอยก็ถอยหลัง แล้วก็ใส่เอว ใส่เอวแบบนี้เวลาเพลงมา แล้วก็ใส่ตูดไปทางนี้แล้วก็ทางขวา ก็ทางซ้าย ก็ทางหลัง แล้วก็กางแขนออกมา แล้วก็ประกับกับมือ ก็ประกับกับหลัง แล้วเสร็จแล้วเราทำท่าปลาคอกฟิชได้เจ็บ นี่คือหมาของผมนะครับ เอาวะไป เต้นด้วยแล้วก็ตบมือแปะหนึ่ง แปะหนึ่ง แปะสองแปะสาม แปะสี่แปะห้าครบแปะห้าแล้วทำมือใบบัวแบบนี้เนี่ยก็ หงายมือมาแล้วก็กางนิ้วโป้งมาก็สวัสดี แล้วก็กางแขนออกมา แล้วทำปลาก็คีบไว้ที่ตูดแล้วก็ปักปากปากปากตบมือ ตบมือจะ เกิดเสียงฉากทำแบบนี้นะเสียงฉาก เสียงฉากนะครับ ที่จะเป็นเสียง ถ้าเกิดเป็นเสียงกลองก็แบบตึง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 เลย แล้วก็ใส่เอว เหมือนเดิม แล้วก็หมุนเอวใส่เอวไปด้วยหมุนเอวไปด้วย เป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก เพลงพฤกษ์ทีวีนี้นะครับ ใส่เอวไปทางตูดนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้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  แล้วก็กางแขน ก็เสียบไว้ที่ข้างหลัง แล้วก็ปัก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  กลายเป็น เพลงพฤกษ์ทีวีปัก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  เสียงกลองครับ ปักปักปักแบบนี้เลย ก็จะเป็นเสียงก็ นี่เป็นเสียง นี่จะเป็นเสียงดนตรีกลองอีกอันหนึ่งครับ แบบ อย่างต่อไป คือ ตูดไต่ ตูดไตเนี่ย ตูดไต่มันจะยากมากเพลงพฤกษ์ทีวีตีทั้งหมด ใส่เอวกลางขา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  กลางขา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  เขาบอกว่าโซ่ก็ แบบนี้โซ่ นี่โซ่นะครับ ว่าโซ่นะอุ้ย เจ็บ ตีแรงเกินไปพอแล้ว ไม่ ไม่ครับ ทำไมครับ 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 พอครับ ก็ตีเสียงดนตรีเหมือนเดิม ตบมือ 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 พี่ครับ พี่อุดหนุนก็ยืนตรง ก็กางแขนแล้วก็แบบนี้ ยืนตรงแล้วก็กางแขนออกมา กางแขนออกมา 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 กางแขนออกมาครับ อย่างที่ 10 ก็ใส่เอว ง่ายๆครับ แบบนี้ ฟึบ จุก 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 จุกแบบนี้ครับ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ไปทางตรงถอยหลัง แบบนี้ อย่างสุดท้าย อย่างที่ 11 ครั้งสุดท้ายครับ คือเสียงดนตรีแรงครับ เสียงดนตรีแรง เป็นครั้งที่สุดท้ายครับ มา มาเลย let's go เกร็งท้องให้ดี มา ท้องเราเนี่ย กล้ามเราเนี่ยจะมี นี่กล้ามพฤกษ์ทีวี นี่กล้ามพฤกษ์ทีวี กล้ามพฤกษ์ทีวีนะ กล้ามพฤกษ์ทีวี มีส่วนนี้ กล้ามพฤกษ์ทีวีออกกำลังกายครับ มา อย่างต่อไป let's go ตึ๊บ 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 ตบมือไปด้วย ตึ๊บ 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 ไม่ต้องสะบัดแรงนะครับ เอาไปตรงพื้นก็พอ ไม่ได้ยากอะไรครับ รองเท้าผ้าใบก็ทำได้ครับ ต้องใส่รองเท้าแตะเท่านั้นถึงจะทำได้ ต้องตรงก่อน ทีวี 6 ขวบกว่าแล้วครับ ไป ซ้าย ไป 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 นี่ตบมือนะครับ ไป ไป พ่อ ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ